สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาได้เลิกงามยามดีแล้ว <laughs> เดี๋ยวพักเคลลงกระถางแล้วเด้อบัดนี้เด้อ อ่ะเดี๋ยวป้ายาจะเอาอันนี้เด้อ เอาเฟืองรองก่อนเนาะเพราะว่า กระแป๋งกระถางที่เราเอามาน่ะมันเป็นรูใหญ่เนาะเราต้องใช้เฟืองรองก่อนนิดหนึ่ง แล้วเราก็จะใส่ดิน ใส่ดินไปอันนี้ดินที่ที่ใส่นี่คือดินเราผสมมาแล้วเนาะ อืมอยู่ในกระสอบ คุณพ่อบ้านก็ไม่เทให้เลยเอาใส่ในกระสอบไว้นี่เนี่ย อืมใส่แค่นี้ก่อนเนาะ มันก็กันไม่ได้หรอกล่ะเฟืองก็ได้แต่ก็ใส่ไปยังไงแหละเพราะว่า ถ้าไม่ใส่เลยไหลออกหมดแน่นอน วันนี้เราจะปลูก ผักเคลด้วยแล้วก็ ดอกดาวเรืองด้วยเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูอย่างอื่นที่ปลูกไปแล้วด้วย
ปลูกดอกไม้แสนสวยด้วย
ปลูกดอกไม้ ดอกไม้นะไม่ใช่ความคิดป้ายาจะปลูกดอก กระเทย <laughs> พ่อบ้านนะจะปลูกป้ายานะ
ปลูกดอกไม้แสนสวยด้วย
ไม่ค่อยเท่าไรดอกก็ดอกไม้เห็นไหมอุ้ยหลากเขา เยอะมากเลยหลากเคลอ่ะ วันนี้เราก็จะ เอาใส่ไปเลยนี่วางสวยงามกระถางก็สวยสวย กระถางจะงามก็บ่จักโอ้ย อันนี้ก็ไม่เทดินให้เลย จะไปโกยเอายังไงในกระสอบเนาะมันก็ ติดหอดหัวพุ่นแล้ว อืม ใส่ดินเราไป เดี๋ยวเราจะใส่เก็บข้างหน้าอีกที่หนึ่งเนาะ เพราะว่ากระถางที่เขา ได้มาเนี่ยดู แค่นี้แหละหลากผักเคลออกเต็มเลย เราก็จะมาทำการเปลี่ยนกระถาง แต่ดินที่เขา ติดมาด้วยเราจะไม่เอาออกเนาะ ใส่ไปผสมดินก็ของเราเลย เราจะได้กินอาหารเยอะๆเดี๋ยวค่อยมาดูเด้อ ผลงานป้ายา <laughs> อย่างสวยงาม อืม อันนี้ไว้ที่หลังเด้อแก อันเนี้ย ไว้ของเขา ของเขาปลูกเองไง ปลูกแค่ต้นเดียวก่อน นี่เสร็จแล้วกดให้แน่นๆ อันนี้ไม้ที่เขาติดมาเราก็จะไม่เอาออกเนาะ เราจะใส่ดินแค่นี้แหละเพราะว่า อันนั้นเสียท่าปลูกใส่ดินหลายโพดล่นเวลาเราลดน้ำน้ำมันไม่อยู่ทุกคน น้ำมันปิวออกข้างๆอันนี้เราจะให้เขาซึมลงข้างล่างเนาะ ถ้าใส่ดินเกินมันก็จะ น้ำมันก็จะไม่อยู่ ให้เขาได้กินน้ำเนาะ อันนี้ก็ให้เขาเหือดแห้งไปเรื่อยๆใส่แกบไหมตา
ใช่
ใส่ใช่ไหมเดี๋ยวเอาเก็บก่อน นี่ แกลบของเรา โรยไปเลยจ้ะ ปีนี้เราจะปลูกผักที่เราชอบกินเนาะ อันไหนที่เราไม่ชอบเราก็ไม่ปลูก อย่างเช่นเป็น ผักคะน้า <laughs> ป้ายาไม่ชอบกินผักคะน้าเด้อบอกก่อนเด้อ มันเขียวแหม่อืม เจอผักเคลแล้ว แทนผักคะน้าได้เลย เสร็จเรียบร้อย วางไว้นี่ก่อนบัดทีนี้เราจะไปหาดอกไม้กันแล้ว กระแป้งนี่เราจะเก็บไว้ เก็บไว้ป้ายามีโครงการว่าจะเอามาปลูกหอม ต้นหอมอะนะ ปีนี้จะปลูกทุกอย่างใส่กระถางหมดเลย อันนี้ใส่ อันนี้มันจะมีสองสีเด้อทุกคน สีขาวเขาบอกสีขาวก็สีอะไรสีทองปะ คันนี้เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อันไหนขาวอันไหนทองเนาะ ทางร้านนะนะเราก็เขาก็เลยบอกว่าเขาก็รับมาเหมือนกันเนาะ เขาบอกว่าอันนี้งั้นก็เอานี่ไปลองดูเพราะว่าต้นนี้เป็นสีขาว เขาก็ไม่แน่ใจนะเขาก็บอกว่าเดี๋ยว รอดูเอาไปลองพี่เอาไปลองดูก่อนเนาะเขาให้เอามาลองต้นหนึ่งต้นขาวเขาบอกว่าเป็นสีขาว เราก็ไม่เคยเห็นดอกอะไรนะจ๊ะ ดอกดาวเรืองเนาะ
ดาวเรือง
ดอกดาวเรืองแต่เป็นดอกดาวเรืองสีขาวเขาบอกเออแต่เราก็ไม่เคยเห็นเราก็เลยอยากลองเขาก็บอกว่า ลองเอามาลองดูก่อนเพราะว่าเขารับมาเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือไม่ใช่เนาะเพราะว่าเวลาตอนเขาเอามา รับมาน่ะมันปนกัน โอ้ยหลากงามที่แท้ นี่อันนี้เอาไหมเนี่ยทิมบ่
เอาไว้
เอาไว้ พ่อบ้านก็เอาไว้หมดแหละเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ นี่สีขาวไว้ฝั่งเดียว อันนี้ไอเรื่องของดอกนี่ต้องถามพ่อบ้าน เขาต้องให้เขาจัดแจงอีกว่าเขาจะให้เอาไว้ฝั่งไหน แต่ของป้ายานุ่นโซนของป้ายานุ่นปลูกผักกินนุ่น ก็ตื่นเถอะละตาหลุม
อ๋อน่ะ
นี่ เดี๋ยวเด้อถ้าว่าดอกไม้อันนี้ติดนะเราเป็นสีขาวนะค่อยมาดูเด้อ เอาเอาดินอันนี้บ่ ดินอันนี้ไม่ดีหรอกวะ ดินอันนี้ไม่เข้าทาเด้อทุกคน
เดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวจะค่อยๆทยอย
เนาะเดี๋ยวค่อยๆถมเนาะ
อืม
อันนี้ก็ไว้ยังไงก่อน รู้สึกว่า ดินมันจะเยอะเกินไปแล้วค่ะนี่ มันเจอดินอันนี้มันไม่โอเคนะดินนี่มันเป็นดินก้นบ่อทุกคนมันไม่งามปลูกผักก็ไม่งามเนาะ ลุยเล่นขี้ดินเด้อคำมาก็ได้ มาบัดที่นี่มาต้นนี้ อันนี้จะเป็นสี เขาบอกว่าสีอะไรเนาะ
สีทอง
สีทองก็ ก็กระดาษใช่ไหม สีเหลืองใช่ไหม
สีทอง
สีทองทั้งคู่เลยใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นสีทองแต่ทองแบบไหนเราก็ไม่เคยเห็นเนาะ
ไม่รู้
เขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่เดี๋ยวค่อยดูมาดูมาลุ้นกัน <coughs> โอ้ย ทุกคนเลย หนาว พอหนาวแล้วก็ รู้สึกว่าจะไม่โอเคละ เจ็บเจ็บปากเจ็บลิ้นปากเปื่อย <laughs> อ้าวเราจะเอาออกยังไงคะนี่ อ้าวเมื่อกี้คือเอาออกได้ แต่ทีนี้คือเอาออกไม่ได้ โอ้เนาะ นี่ อุ้ยอันนี้คือใส่ดินหน่อยเถอะ <laughs> มาเราจะปลูกคู่เลยอ่ะ ดอกสีทองนี่ ทุกอย่างดอกไม้นะทุกอย่างที่เอามาคือเป็นของใหม่หมดเราไม่รู้เนาะว่าเป็นมันเป็นแบบไหน เพราะว่าเราไม่เคยรู้จักแต่เขาบอกว่า สายพันธุ์ใหม่เราก็เลยอยากเอามาลอง ถ้าว่าออกดอกเหมือนที่เขาบอกนะทุกคน เป็นสีทองก็สีขาวนะโอ้โห มันปยามีคนแรก อ้าว แม่แล้วไม่ออกแล้วลูกเอ้ย อุ้ย อุ้ย อ้าว เขายัดดินยังไงของเขาเนี่ย เอา อุ้ย อุ้ยหลักขาด เฮ้ยตา ทำไมเป็นแบบนี้นะ ขาดพอดีเลย เออเสร็จแล้วเรียบร้อย อุ้ย โดนของเขาเลง ของเขาก็สิตายใช่หรอ โอ้ยเย้ เดี๋ยวเราจะลดน้ำเหรอคะเนี่ย ถ้าใช้ปลูกข้างหน้าเพราะว่าเรา มีบ่อน้ำเนาะข้างหลังมันต้องโยกย้ายปั้มเพิ่มอีกอู้หลายอย่างทุกคน ปลูกไว้ตรงนี้ดีที่สุด ปลูกกับต้นไม้เราเนี่ย ไปทางไหนไปที่นี่เสร็จแล้วเด้อ เดี๋ยวก่อนขออนุญาตนั่งเช่าเมื่อยก่อนอันนี้เนี่ยเอายังไงเนี่ยเอาดินมาใส่บ่ ไม่ต้องใส่ดินอีกเพราะว่าเวลาเราลดดินเจื่อยออกนี่ จะไม่โอเคได้เนี่ย ถ้าจะใส่ก็ใส่ต้นนี้เลยอย่าเพิ่งรดน้ำเดี๋ยวก่อนเด้อทุกคนขอเวลานั่งเศร้าเมื่อยก่อนเมื่อย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการรดน้ำเนาะ เรียบร้อยแล้วนี่ เดี๋ยวเราจะไปหาไอ้นี่มาปลูกใหม่ เชือก เพราะว่าเขาปลูกเชือกเอาไว้ไม่ให้มันโยกเนาะ ก็ เรียบร้อยไปแล้วรดน้ำอันนู้นอันนู้นโอ้โหเดินรดน้ำอีกหลายทางเลยโอเคจ้ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้แล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวป้ายาขออนุญาตไปรดน้ำผักก่อนเด้อจ้ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายรักทุกคนนะจ๊ะ ไปแล้วโอ้ยอย่าเพิ่งเอาขึ้นเถอะ